สวัสดีค่ะ พบกับครอบครัวช่างอีกแล้ว มื้อนี้เปิดร้านซ่อมแซมเสื้อผ้า หลังจากคลิปที่แล้วไปกับพาราดอน กลับมาลูกค้าเอางานมาถิ่มไว้ให้ถุงหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งว่าลูกค้าเอาหยังมาถิ่มไว้ให้ซ่อม เดี๋ยวไปเบิ่งกัน แกะถุงเลยค่ะ มาเลยค่ะ ว่าเขาเอาหยังมาให้ซ่อม นี่ถุงใหญ่นะ ถุงใหญ่นะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ลูกค้าเอางานมาถิ่มไว้ให้ มาเปิดเลย มาเบิ่งว่าเขาสิได้ซ่อมอีหยัง ตัวที่หนึ่ง แดนแดน อันนี้ลูกค้าเอาหยังมาซ่อมเนาะ นี่เนาะ เจอแล้ว เจอตำหนิแล้ว ปะค่ะ ปะไปแล้วหนึ่งตัว มาดูตัวที่สอง เอ๊ะ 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 อันนี้ทำอะไรนะ อันนี้เฮ็ดหยังนะพี่น้อง อ๋อ ตัวนี้เฮาเบิ่งเอง ขาดค่ะ เอวขาด เอวขาด ทั้งสองข้าง สองข้างหรือเปล่า ข้างเดียว ตัวต้องซิปนั่น อันนี้น่าสิมีแต่อันนี้ล่ะ ซ่อมเอว ไป ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สามน่าจะเป็นนี่นะ น่าจะหาสาย น่าจะเฮ็ดสายให้เพิ่น ไป ตัวต่อไป นี่เฮ็ดหยังนะ นี่เย็บเป้า ลายหมาเห่า นี่ทำอะไรเอ่ย นี่ก็เป้าค่ะ มีซิป ตรวจเบิ่งซิปก่อน ซิปเพิ่นคือฝืดๆ เนาะ ฝืดแบบนี้มันสิ แต่มันก็รูดได้อยู่ มาสิกล้าซ่อมกล้าคิดเงินเพิ่นอยู่บ่ล่ะเนี่ย เพิ่นก็บ่ระบุมา บ่ระบุมา ซ่อมไปคิดเงินไปแพงก็เดี๋ยวสิว่าแพงนะ นี่เจอแล้ว ซ่อมอันนี้ดีกว่า เป้า เป้าค่ะ ส่วนมากก็มีแต่เป้าเนาะ เพราะเป้ามันเป็นจุดที่ขาดง่ายที่สุด ถ้าใส่ฟิตมาก ตัวนี้เป็นเสื้อ เบิ่งติล่ะ เบิ่งลูกค้า เสื้อ แล้วอันนี้ซ่อมอะไรล่ะเนี่ย หาไม่เจอเลย ซ่อมอันนี้แล้วมั้ง ซ่อมเอวขาด เป้า เป้าอีกแล้วพี่น้อง เป้า เป้า เป็นอะไรกับเป้า ใครมายิงเป้า พี่น้อง ตัวนี้สาหัสมาก ซ่อมได้ อันนี้ก็ซ่อมได้ อันนี้ก็เป้า อันนี้ก็ซ่อมได้ ก็เป็นพี่เบิร์ดเนี่ย โอ้ อันนี้ก็เป้า ขาดยังไง อันนี้ก็ซ่อมได้ ขาดใหญ่ค่ะ โอเคพี่น้อง มื้อนี้แค่นี้แหละ งานของเฮา ไปซ่อมให้ลูกค้าก่อน ถ้าผู้ใดต้องการที่ซ่อมก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่อีกนะ อันนี้ตัวนี้ยังจอคิวอยู่พี่น้อง นี่ตัวอย่าง เพิ่นบ่อยู่หรอก เพิ่นเอามาถิ่มไว้ให้ เพิ่นก็ฝากไว้ เพิ่นก็ถิ่มอันนี้ไว้เป็นตัวอย่าง อันนี้คือเพิ่นจะมาใส่ยาง เพิ่นจะเอาตัวอย่างแบบนี้มาให้เฮาว่า เอาซ้ำนี้เนาะ ใส่ยางแล้วให้มันได้ซ้ำนี้ เพิ่นเอามาถิ่มไว้ เอาให้เพิ่นก่อน นี่ ใส่ยาง อันนี้ นี่เลาะไว้แล้ว นี่เลาะไว้เรียบร้อยแล้วเลาะไว้เมื่อวานเนี่ย กลับมาจากพาราดอนก็มานั่งเลาะไว้ นะกะว่าสิใส่มื้อนี้ เลาะหมดแล้ว เลาะแล้ว นี่ก็เลาะแล้ว อันนี้ก็เลาะแล้ว นี่ก็เลาะแล้ว เลาะแล้ว นี่ก็ เลาะแล้ว เลาะแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดเพราะว่ายางหมดยางเหลืออยู่ตัวเดียว ต้องไปซื้อข้างนอกก่อน แต่ว่าฝนมันตกมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไปซื้อก็เลย เอาไว้ก่อนบ่ทันได้ซ่อมให้เพิ่น เดี๋ยวแดดออกฝนบ่ตก มื้ออื่นน่าสิได้ไปซื้อมันน่าจะได้ใส่ให้เพิ่นเนาะแต่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่ฟ้าวดอก แต่ว่าเวลาเขาเฮ็ดงานเขาก็ฟ้าวเนาะฟ้าวฟ้าวอยู่แล้วฟ้าวเงิน ฝนตก ไปออกไปซื้อยางบ่ได้อันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวทำสองพวกนี้ก่อนเดี๋ยวสองพวกนี้ก่อน งั้นแค่นี้แหละพี่น้อง คลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะก็มาเปิดถุง มาเปิดถุงซ่อมเสื้อผ้า จะได้ รู้ว่า สั่งเฮ็ดอีหยังเนาะ แต่ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ ส่งมาได้ ส่งมาส่งกลับ แต่บวก ค่าส่งนำเด้อ <laughs> โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละบ่มีหยังสวัสดีจ้า บ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า